ชีวิตเราเกิดมานี่หลายปี และเกิดมาอีกหลายชาติ สิ่งที่ผ่านพบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจสิ่งที่เคยนึกคิดสิ่งที่กระทำลงไป จิตเดี๋ยวนี้เราจำได้นิดเดียว ในปัจจุบันนี้ แต่จิต ไร้สำนึกใต้สำนึกเขาเก็บไว้หมดนะเขาไม่ได้ลืมนะ เขาก็จะเก็บของเขาไว้ตลอดตลอดมาเลย เหมือนกับบ่อลางๆอันหนึ่ง คือน้ำสางห้างพูดภาษาอีสานบ้านเรา เราทิ้งอะไรต่ออะไรลงไปหมักหมมลงไปแต่มันไม่ไปไหนมันอยู่ในบ่อนั่นแหละ ถ้าเราลื้อบ่อขึ้นมาเราจะเห็นหมดทุกอย่างอยู่ในนั้น จิตนี้ได้สั่งสมไว้ทุกอย่างทั้งความดีทั้งความชั่วทั้งบุญและบาป จิตใต้สำนึกนี้ แล้ววันดีคืนดี มันก็จะเอาขึ้นมาจากภวังคจิตสู่วิถีจิตในปัจจุบัน เมื่ออันนี้โผล่ขึ้นมาแล้ววิถีจิตนี้ไม่มีแรงต้านทานหรอกอ่อนปวกเปียกไปเลย